สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Style Ku นะฮะวันนี้ผมมีของมารีวิวให้ทุกคนดูกันวันนี้ผมมีของมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในการล้างเครื่อง จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมารีวิวน้ำยานะพอดีเพื่อนผมส่งไอ้นี่มาพอดีเลยผู้โดยสารที่เดินทางกลับจากต่างประเทศไม่พอใจหลังเจ้าหน้าที่ให้รอนาน4ชั่วโมงโดยไม่ชี้แจงและไม่ต้องการกักตัว14วันไอ้สัตว์วันที่3เมษายนนี้เขาประกาศพรกฉุกเฉินไปแล้วนะจริงนะกูนะว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้แล้ว
นี้ที่เกิดขึ้น
ทุกคนดูไว้
อันเนื่องมาจากว่ามีคำสั่งเร่งด่วนและก็คาบเกี่ยวช่วงเวลา แต่ผู้ปฏิบัติจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่ง
กดส้นตีนอะไรไม่รู้ค่ะเพิ่งมาบอก
ในระดับผู้มีอำนาจเบื้องบนที่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เย็ดแม่นี่พรกฉุกเฉินไอสัตว์มึงเข้าใจคำว่าฉุกเฉินปะไอสัตว์มันโรคระบาดไอเหี้ยแล้วคือยังไงมึงเดินทางกันไปต่างประเทศเท่าที่ดูรายชื่อแม่งมาจากประเทศที่แบบสุ่มเสี่ยงเลยคือมึงเสี่ยงเลยพวกมึงมาพูดว่ากดส้นตีนอย่างเงี้ยไอสัตว์กูนี่หัวร้อนเลยหาเลยตีแม่งทีที่เหี้ยหาเลยเคลี้ยงแม่งไอสัตว์มึงดูคอมดิมึงดูคอมข้างหลังกูเนี่ยเลยเหี้ยมึงดูที่สัตว์เนี่ยกูยังต้องขึ้นโควิดเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยสัตว์โควิดเนี่ยเหี้ยย้ำเตือนตัวเองไอสัตว์ให้ระวังเนี่ยไอสัตว์แล้วกูต้องระวังคนแบบมึงอีกไอ้เหี้ยไปโหลดรูปนี้มาถ้ามึงโหลดไม่เป็นเดี๋ยวกูส่งลิงก์มาไอสัตว์กูเชื่อเลยมึงไปต่างประเทศยังไงมึงก็ต้องเลื่อน Facebook ดูนายกประกาศออกมาเนี่ยมันก็มีคนเอามาแชร์อยู่แล้วทั้งแชร์ด่าแชร์อะไรก็แล้วแต่ไอสัตว์แต่มันแชร์มาเป็นข้อมูลให้มึงรับรู้ไง
ขอให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกัน นะครับ
ไม่ค่ะ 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 ไม่อยากไปนอนที่อื่นค่ะ ไม่บอกล่วงหน้าเหรอคะสัตว์เอ้ย
มึงจะบอกมึงไม่รู้ไอสัตว์มึงโกงแล้วมึงอย่าทำใสแล้วแม่งมีคนกลับมาที่อยู่แม่งอยู่แถวบ้านกูไงกลัวเขาพาไปกักตัวเนี่ยมึงทำเหมือนกับไอสัตว์เขาไปฆ่ามึงอ่ะเขาจะพาไปฆ่าไปตัดคอไอ้เหี้ยเขาไม่ได้พาไปฆ่าไอสัตว์เขาพามึงไปดูอาการดูอาการดูไอสัตว์อาการจิตของมึงหรือแบบอาการโควิดเนี่ยแต่เขาคงจะดูทั้งสองอย่างเนี่ยมึงเข้าใจกูว่าไปกักตัวไอสัตว์ไม่ได้พามึงไปทรมานไม่ได้พามึงไปแบบไอสัตว์แก้ผ้าเคี่ยนเหมือนมึงงงเหมือนมึงเหวอมึงบินเยอะไปวะกูโคตรงงเลยสัตว์นี่มันฉุกเฉินไอ้เหี้ยพรกฉุกเฉินเลยสัตว์เขาเป็นกฎออกมาสัตว์มึงจะให้นายกโทรหามึงเหรออ๋อสวัสดีครับคุณเอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแบบกัดส้นตีนทุยไอสัตว์กูจะถุยมึงติดเชื้อในไอสัตว์ถ้ากูเป็นไอ้เหี้ยคือไอสัตว์ถ้าเป็นกูนะกูรู้ว่ากูยังไงต้องกลับมาคือกูต้องยอมรับแล้วไอสัตว์ประเทศไหนเขาก็กักตัวไอ้เหี้ยไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวประเทศไหนเขาก็กักตัวมึงไอ้เหี้ยมึงอาจจะเอาของฝากมาหรือเปล่ากูไม่รู้ไงคือตอนนี้มึงไม่ป่วยไอสัตว์แต่สักวันถ้ามึงป่วยล่ะไอ้เหี้ยพ่อแม่มึงไม่ห่วงเหรอวะแบบมึงนั่งรถคันเดียวพ่อแม่มึงไอสัตว์พ่อแม่มึงป่วยแล้วพ่อแม่มึงก็ไม่รู้แล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปติดคนอื่นอ่ะ
มาก นะเราก็ผ่านขั้นตอนมีศุลกากรอนุญาตมากระทรวงการต่างประเทศก็อนุญาตมาเพราะเราผ่านขั้นตอนคัดกรองมาแล้ว
มีใครได้ยินอะไรบ้างบอกหน่อย มีใครได้ยินเสียงเปล่า
ช่วงที่เราเดินทางกันกลับมาเนี่ยมันมีคำสั่งบอกว่าให้กักตัว อันนี้ขอประทานโทษนะครับมันรู้สึกว่าใช้อำนาจเกินเลยไปสำหรับการที่จะให้คนบริสุทธิ์จะต้องปฏิบัติ
อืม
กูจะทำไงกับมึงดีวะไอ้สัตว์กูโคตรอยากคุยกับมึงเลยมึงส่งเบอร์ให้กูได้มึงเอาเบอร์กูอยากโทรคุยอยากรู้ความคิดมึงหรือแบบหรือตอนนั้นไอ้สัตว์มึงอยากกลับหนูคิดถึงบ้านมากอย่างนี้เหรอได้เหรอวะไอ้สัตว์มึงฟ้องเพื่อนนะไอ้สัตว์บอกว่ามึงไม่ได้กลับบ้านไอ้ยัดแม่มึงไม่ควรกลับมาด้วยซ้ำประเทศไทยตอนนี้ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงบินมาอย่างเงี้ยไอ้สัตว์บินมาตอนเนี้ยมึงอยากได้อะไรมึงอยากให้เขาคล้องมาลัยมึงเหรอไอ้สัตว์ฮาวายเหรอยัดแม่มึงฝันมาเนี่ยไอ้สัตว์
มีใครที่ไข้ไม่สบายเนี่ยที่มีในไฟเนี่ยผมบอกให้ช่วยกรุณาส่งไปโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนเลย นะครับ
เอออยู่ดีๆมาให้กักได้ไงอ่ะ
นะแล้วก็อันนี้นะฮะ
เออ
ที่เขามีเด็กอยู่อย่างเงี้ย
มันไม่เกี่ยวว่ามึงเดินมาปุ๊บมันจะตรวจแบบเหี้ยตัวไม่ร้อนแล้วมึงจะไม่ป่วยคือมันไม่มีใครรู้ไอ้สัตว์เขาเลยต้องกักตัวมึงไว้ไงแต่ถ้าสมมติว่ามึงมีใบรับรองแพทย์หรือแบบเหี้ยอะไรก็ได้ที่มึงแบบจากสถาบันอะไรก็ได้มึงเอามาโชว์มาอะไรเขาอาจจะแบบดูอาการมึงไม่ถึง14วันเปล่ากูไม่รู้นะมึงไม่มึงทำเป็นทนไม่ได้สัตว์ไอสัตว์ถ้าไม่ติดว่ากูถ่ายงานชั้น2กูหยิบรองเท้าแตะไอสัตว์ตบกล้องแล้วตบกล้องตัวเองไหนเหี้ยแล้วผมนะไปเจอเหมือนกับไอคนที่มาเนี่ยแม่งคอมเมนต์ไอ้เหี้ยประมาณว่าไอ้เหี้ยเขาให้กูกินมาม่าว่ะโอ้ไอสัตว์ทุกวันนี้กูก็มาม่าไอ้เหี้ยกูนะเปิดร้านขายของนะไอสัตว์ขายเหล้าเนี่ยไอสัตว์เขาปิดร้านกูให้ความร่วมมือไอสัตว์ขาดทุนเท่าไหร่กูยังไม่พูดทุกวันนี้กูก็มาม่าไอสัตว์ตัดผมเนี่ยกูยังตัดเองไอสัตว์ยังต้องตัดเองเพราะกูไม่อยากออกไปร้านตัดผมกูไม่อยากจะเดินทางไอสัตว์กูอยากจะไอสัตว์ลดการเคลื่อนไหวตัวเองมึงเข้าใจไอสัตว์แต่มึงนี่แม่งเคลื่อนไหวสัตว์ไกลด้วยไอสัตว์คือเครื่องบินเนี่ยแม่งก็บินสูงนะไอความคิดจิตสำนึกมึงแม่งไม่ได้สูงไอสัตว์เหมือนเพดานบินเลยเหี้ย
คือเข้าใจแต่ว่าลองปรึกษาเร่งด่วนนะครับลองปรึกษาเร่งด่วนแล้วช่วย แต่ผมยินดีครับ
ไม่อยากไปสัตหีบค่ะ
ผมไม่มา
มึงทำอย่างกับสัตหีบแม่งเป็นแบบไอสัตว์คุกน่ากลัวไอสัตว์เป็นเกาะแล้วมีคุกไอสัตว์แล้วฉลามล้อมรอบไอเหี้ยแม่งเขาเป็นที่ที่แบบรองรับมึงไอสัตว์คือความสะดวกสบายอ่ะมึงอยู่ที่ไหนตอนนี้ไอสัตว์มันไม่มีคำว่าสบายหรอกบ้าเปล่าไอเหี้ยไอสัตว์จะบอกว่ามึงไม่อ่าน Facebook หรือไม่ดู Facebook หรือแบบไม่ดูส้นตีนอะไรเลยกูก็ไม่เชื่อมันไม่ใช่ว่าแบบไอสัตว์อยู่ไทยมึงรับรู้ข่าวสารจากไทยอยู่ญี่ปุ่นหรืออังกฤษมึงก็รับรู้ข่าวสารของประเทศนั้นไม่ใช่นะไอสัตว์มันคือมันไอสัตว์ไอ้กู อยากจะแบบไอสัตว์สับต้นคอไงสับตรงนี้ไอสัตว์พูดแบบแม่น่ากลัวเหมือนเขาจะเอาเด็กตัวเล็กๆไอสัตว์ไปแขวนต้นไม้หรือแบบไอสัตว์ไปตึงไว้กับกำแพงไอเหี้ยมึงอะดูหนังมากเกินไอสัตว์หนังอะพอมากมึงพอเผาบ้างไอสัตว์นี่คือความเป็นจริงไอเหี้ยมึงบอกว่ามึงเป็นคนไทยกูก็คนไทยสัตว์กูอยู่ที่นี่กูลำบากมึงก็ต้องลำบากไอสัตว์ต้องลำบากเหมือนกันหมดกูเห็นหลายคนแล้วไอสัตว์ที่บอกว่าจะกลับไปกักตัวที่บ้านก่อนหน้านี้ก่อนที่แม่งมีพรกไอสัตว์แม่งไปนั่งกินเหล้ากันไอเหี้ยกูนะชอบกินเหล้าเว้ยกูชอบกินเหล้ามากกูชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ไอสัตว์แต่พอมันมีเรื่องแบบเนี้ยกูต้องหยุดไงไอสัตว์กูก็ต้องอยู่บ้านแบบคนอื่นไอเหี้ยไม่ใช่ว่ามึงต้องโดนกักคนเดียวไอสัตว์คนอื่นเขาก็เหมือนกักตัวกันแต่แค่มึงไอสัตว์ไปที่อื่นไหมไปที่ที่เขารับรองไหมคือมึงวาดฝันว่าที่กักตัวต้องเป็นยังไงวะไอสัตว์เป็นแบบโรงแรม5ดาวไอสัตว์มีคนมาเสิร์ฟให้มึงอย่างงี้เหรอสวัสดีค่ะมาตรวจสุขภาพนะคะอ้าปากอย่างงี้เหรอไอสัตว์ไม่ใช่กูนะไอสัตว์ไม่อยากด่าพวกมึงเลยเหี้ยพวกมึงเยอะด้วย100กว่าคนไอสัตว์กูคนเดียวแต่ว่าไอสัตว์สิ่งที่มึงทำแม่งไม่ถูกแล้วที่กูสงสัยที่สุดคือไอสัตว์มึงกลับบ้านไปแล้วคนแถวบ้านไม่กลัวมึงเหรอวะแบบคนแถวบ้านเขาไอสัตว์แบบมึงไปแล้ว welcome มึงอย่างนี้เหรอแบบ2พวงเลยสัตว์พวงแรกสนามบินไอสัตว์แล้วพวงที่2คือที่บ้านมึงอย่างนี้เหรอวะ
แทนนานหลายชั่วโมงมาก รอแล้วรออีก คือจะติดโรคเพราะอยู่ในนี้แหละ
ตัวมึงเองนะไอสัตว์ยังไม่มั่นใจเลยว่าที่มึงอยู่เนี่ยมีโรคเปล่าไอ้เหี้ยมึงยังไม่อยากอยู่เขานานๆเลยสัตว์คือพ่อแม่มึงกูไม่รู้ไงอยากให้มึงอยู่แบบกูไม่รู้ไอสัตว์แต่กูไม่อยากให้มึงอยู่ไอสัตว์กูอยากให้มึงอยู่สัตหีบนู่นไอสัตว์ถ้าโดนกักตัวนะกูขอมาม่าให้มึง3มื้อเลยสัตว์ถ้ามึงกลัวว่ารัฐบาลไอสัตว์ไม่มีตังค์ซื้อมาม่าให้มึง3มื้อเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยวกูบริจาคให้กูจะได้ให้มึงแดกแบบมาม่าจนหัวมึงโกนเลยสัตว์กูว่านะถ้าตำรวจหรือแบบอะไรก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่แม่งแบบเข้มงวดเหมือนแบบอเมริกามึงยึกยักปุ๊บยิงเลยสัตว์กูยาวไม้ง่ามไอสัตว์ไม้ง่ามล็อกตัวสัตว์เสียบมึงกดกับพื้นไว้เลยเหี้ยกูอ่ะไม่ได้แบบไอสัตว์เข้าข้างใครชอบรัฐบาลหรือไม่ชอบรัฐบาลนั้นไม่เกี่ยวสัตว์แต่ตอนนี้กูบอกเลยกูโคตรไม่ชอบมึงเลยสัตว์
คือเราก็ไม่ไป คือถ้าไปอ่ะเราจะกินจะนอนจะอยู่ยังไงใช่ไหมเราก็รู้ว่ามันคงไม่มีปัญญาจะดูแลเราอย่างดีอะไรเงี้ย
คนที่ฟังน่าจะรู้สึกเหมือนผมไอสัตว์ไม่มีปัญญาเลี้ยงดูมันเย็ดแม่มึงใครวะไอสัตว์มึงกินอะไรวะมึงแดกทองเหรอมึงแดกเพชรเหรอไอสัตว์คือมึงแดกของแพงๆเย็ดแม่คาเวียร์คือนักเรียนนอกเหรอนอกเหรอไอสัตว์มึงบอกโดนกักตัวแป๊บเดียวแล้วมึงไอสัตว์มีอาการเหรอกูนี่โดนกักตัวในบ้านเลยสัตว์ในบ้านแบบเบื่อๆเลยเหี้ยหลายวันแล้วไอสัตว์กูยังทนได้เลย ไอสัตว์บางคนดูอาจจะด่ากูแบบยัดแม่พูดจาหยาบคายผู้หญิงไอสัตว์ไม่เกี่ยวคือตอนนี้มันไม่เกี่ยวแล้วทุกคนแม่งต้องการเอาชีวิตรอดไม่อยากจะไปติดเชื้อส้นตีนนั่นไอสัตว์ไม่อยากจะติดไอโควิดเหี้ยนั่นเขาก็ทำทุกอย่างไอสัตว์เสียสละทุกอย่างไอสัตว์เพื่อนกูนักดนตรีเนี่ยนักดนตรีที่เป็นเพื่อนกูเนี่ยไอสัตว์ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยเขาก็ต้องทนไอสัตว์เขาต้องอยู่ให้ได้เพราะมันเป็นแบบนี้สถานการณ์แม่งเป็นแบบนี้เหี้ยมึงต้องยอมรับไอสัตว์ต้องเสียสละบ้างถ้าสมมุติว่ากูไม่ได้แช่งนะไอสัตว์ถ้าบนเครื่องแม่งมีคนแบบเป็นติดเชื้อแล้วมึงติดเชื้อมามึงไม่รู้ตัวเนี่ยเหี้ยเครื่องตรวจความร้อนแม่งตรวจไม่เจอมึงทำไงวะ ไอสัตว์พ่อแม่มึงป่วยมึงไม่สงสารเนาะมึงกลับไปอยู่กับเขาไปสัตว์หอมแก้มเขาแม่หวัดดีค่ะไอสัตว์ความคิดตอนนั้นมึงคิดแค่มึงจะกลับบ้านจริงๆเหรอวะเฮียกูเห็นในคลิปนะมีเด็กน้อยคนหนึ่งไอสัตว์หน้ากากก็ไม่ใส่แล้วแม่งก็เดินวิ่งเล่นไปทั่วไอสัตว์มึงไม่กลัวจากตรงนั้นเหรอวะไอสัตว์รัฐบาลอย่างน้อยดีไม่ดีสัตว์เขาก็แก้ไขปัญหาเย็ดแม่มึงเนี่ยไอสัตว์สร้างปัญหาแล้วกูดูข่าวไอสัตว์มีอยู่3ตัวไอสัตว์ที่แม่งหนีไปไอเฮียมึงทำเหมือนแบบไอสัตว์มึงหนีมึงโดดเรียนอะง่ายๆอย่างนั้นเหรอวะได้เหรอวะหนีจากโรงพยาบาลอย่างเงี้ยได้เหรอไอสัตว์ความรับผิดชอบมึงไม่มีอะเฮียไอสัตว์ไม่รีวิวแล้วไอเฮียเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมค่อยรีวิวแล้วกันน้ำยาแค่นี้แหละ